สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการลุ้นโชคกับ Eager of Know หนึ่ง กดไลค์เพจ สอง กดติดตาม สาม กดชมวิดีโอ กดติดตามหรือ Subscribe Channel Eager of Know ใน YouTube หรือจะเป็น Car of Know Look Good Home of Know ซึ่ง Channel ดังต่อไปนี้จะมีคลิปใหม่มาให้คุณชมได้ทุกวันครับ เลือกวิดีโอที่คุณชอบแล้วกดแชร์ไปที่ Facebook ใส่ แฮชแท็ก EOK แจกทอง ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วโพสต์ไปที่หน้าวอลของคุณ แล้วเข้าเพจ Eager of Know กดส่งข้อความ ส่งรูปแคปหน้าจอของโพสต์ที่คุณแชร์ เข้ามาในกล่องข้อความของเพจ Eager of Know ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาของทุกวันศุกร์ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วมาลุ้นทองกันในไลฟ์สดของ Eager of Know ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครับ
หลวงพ่อกบ เขาสาริกา พระอภิญญาผู้อยู่เหนือสามโลก ประวัติสมเด็จพระบรมครูหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา หลวงพ่อกบเป็นใคร มาจากไหน เป็นลูกเต้าเล่าใคร ไม่มีใครรู้แน่ชัด เพราะท่านไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังแม้แต่คนเดียว ใครถามมักตอบเพียงว่า กูไม่มีอดีต กูมีแต่ปัจจุบันและอนาคต และหากใครถามถึงอายุท่านจะบอกว่ากูจำไม่ได้ แล้วไม่ยอมพูดอะไรอีกเลย คนใกล้ชิดและคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาสาริกาเล่าว่า หลวงพ่อกบน่าจะเป็นพระธุดงค์รูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว คาดว่าน่าจะมีเชื้อสายจีน ท่านเดินด้วยเท้าเปล่ามาจากไหนไม่มีใครเห็น คาดว่ามาจากทางแม่น้ำน้อย หรือทางทิศตะวันตกของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี มีท่าทีประหลาดไม่เหมือนพระทั่วไป ชาวบ้านพบครั้งแรกในสภาพนุ่งห่มจีวรเก่าคร่ำคระ แบกไม้คานหาบกระบงเปล่าไว้บนบ่าสองใบ เดินผ่านมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ชาวบ้านร้องทักว่า หลวงพ่อหาบกระบุงเปล่าไปทำไม ท่านก็พูดว่า กูหาบมาใส่เงินใส่ทองโว้ย มาแล้วก็เดินดุมๆ เข้าไปพำนับในวัดเขาสาริกาหมู่หกตำบลสนามแจ้ง อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ซึ่งสมัยนั้นเป็นวัดเก่าๆ เกือบจะเป็นวัดร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ หลวงพ่อกบมาถึงวัดเขาสาริกาไม่พูดจากับใคร นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา เจริญวิปัสสนากับมันฐานอย่างเดียวไม่ทำความรู้จักกับใครทั้งนั้น แม้พระภิกษุด้วยกันในวัดก็ไม่เคยพูดด้วย ท่านฉันภัตตาหารแต่น้อยไม่กี่คำก็เลิก ข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายก็โกยมากองรวมกันโยนให้สุนัขและแมวกินเป็นประจำ ใครนำเงินทองมาถวายก็โยนเข้ากองไฟหมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว แหลกๆ หลวงพ่อกบนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดเขาสาริกา ตากแดดตากฝนอยู่เพียงลำพัง ชาวบ้านสงสาร ปลูกเพิง พักหลังคามุ้งแฝกหลังเล็ก ให้พอหลบแดดฝน ท่านก็ไม่ว่าหรือทักท้วงอะไร ยอมขึ้นไปพำนับในเพิงพักโดยดี นานหลายปีที่หลวงพ่อกบนั่งบำเพ็ญเพียรเพียงรูปเดียวอยู่เช่นนั้น ก็เริ่มมีคนต่างถิ่นและคนแปลกหน้าเดินมากราบไหว้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เล่าเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่วัดเขาสาริกามากขึ้นทุกที สร้างความแปลกใจให้ชาวบ้านและพระในวัด พอท่านไม่เคยออกจากวัดไปไหน สอบถามทุกคนจะตอบว่าเคยใส่บาตรกับท่าน รู้สึกศรัทธาก็เลยมาหา บางคนมาจากเชียงใหม่บ้าง กรุงเทพบ้าง สุราษฎร์ธานีหรือภูเก็ตก็มี ไม่เว้นแม้แต่สงขลา ยะลา ปัตตานี ยิ่งทำให้ชาวบ้านกังขามากขึ้น ซึ่งนับวันผู้คนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ท่านก็ไม่เคยพูดกับใครเหมือนเดิม ยกเว้นลูกศิษย์ใกล้ชิดไม่กี่คน ต่อมาเพิงหลังคามุ้งแฝกของหลวงพ่อผุพังลง ลูกศิษย์และชาวบ้านที่ศรัทธารวบรวมเงินบริจาคสร้างกุฏิไม้ถวายหนึ่งหลัง มีขนาดกว้างขวางกว่าเดิม ใช้เป็นที่พำนับของหลวงพ่อและลูกศิษย์ที่บ้านอยู่ไกล เพื่อเดินทางมาหาหลวงพ่อจะได้ไม่ลำบากเรื่องที่นอน นับวันวัดเขาสาริกาจะกลายเป็นศูนย์รวมผู้ศรัทธาในตัวหลวงพ่อ ทำให้ถูกทางการสมัยนั้นจับตามองกล่าวหาว่าเป็นแหล่งมั่วสุมผู้คน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบ ทางการส่งเจ้าหน้าที่มาสอบถามและตรวจสอบ แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย พบเพียงผู้คนมาปฏิบัติธรรม และไม่ได้เป็นที่ซ่องสุมผู้คนจึงกลับไป ต่อมามีคณะพระผู้ใหญ่เดินทางมาหาหลวงพ่อกบอีกครั้ง เพื่อสอบสวนประวัติความเป็นมา เนื่องจากกลัวเป็นพวกลัทธิใหม่หรือพวกนอกรีต เนื่องจากพฤติกรรมของท่านค่อนข้างประหลาดไม่เหมือนพระทั่วไป แต่ท่านไม่ยอมบอกว่าเป็นใครและใครเป็นพระอุปัชฌาย์จึงมีการทดสอบความรู้เรื่องธรรมะกันขึ้น ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรในพระไตรปิฎกเล่มไหน หน้าอะไร หัวข้อเท่าไหร่ หลวงพ่อกบตอบถูกทั้งหมด และท่านถามกลับไปว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาคืออะไร ปรากฏว่าไม่มีใครหรือพระเถระผู้ใหญ่ตอบได้แม้แต่รูปเดียว เงียบกันหมด ท่านจึงเฉลยให้ฟังว่า หัวใจพุทธศาสนาก็คือศีล สมาธิ ปัญญา เพราะเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เท่านั้นเองกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่พระผู้ใหญ่ไม่พอใจ สั่งให้หลวงพ่อกบลาสิกขาบท กล่าวหาว่าเป็นพระเถื่อน ไม่มีใบสุทธิบัตร พูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่น่าเชื่อถือ ท่านก็ไม่สนใจหรือเถียงอะไร ยอมถอดจีวรออกลาสิกขา โดยดี หันมานุ่งขาวห่มขาวแทน ตอนนั้นลูกศิษย์ร้องไห้ระงมทั่ววัดเขาสาลิกา เพราะสงสารท่าน จนหลวงพ่อบอกว่า พวกมึงจะร้องทำไมกันวะ พระก็คือพระวันยังค่ำ จะใส่อะไรก็เป็นพระ เหมือนทองจมขี้โคลนยังไงก็เป็นทองนั่นแหละ ทำให้ลูกศิษย์คิดได้ว่าพระไม่ได้หมายถึงการนุ่งห่มผ้าเหลือง แต่หากสามารถลดละกิเลสได้ ไม่ว่าแต่งกายชุดอะไรก็ถือว่าเป็นพระอยู่วันยังค่ำ พระแท้พระดีจึงไม่ใช่อยู่ที่ผ้าเหลืองโดยประการฉะนี้ หลวงพ่อกบมรณภาพและสังขารในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่ามกลางความโศกเศร้าของศิษยานุศิษย์ทั่วหน้า และน่าแปลกใจที่ว่าเข้าวัดถัดไปคือ เช้าวันถัดไปคือวันที่ สิบแปด ธันวาคม หลวงพ่อโอภาสีเดินทางมาถึงวัดเขาสาริกาเพื่อมาเป็นธุระในการทำพิธีฌาปนกิจศพของหลวงพ่อกบ ผู้เป็นอาจารย์ เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความงุนงงให้ผู้คนและลูกศิษย์ เนื่องจากสมัยก่อนการสื่อสารไม่รวดเร็วเหมือนปัจจุบัน การส่งข่าวไปหากันแต่ละครั้งใช้เวลาหลายวัน บ่งบอกได้ว่าหลวงพ่อโอภาสีก็เป็นพระอภิญญาเหมือนอาจารย์ทุกประการ เพราะสามารถยังรู้ความเป็นไปในโลกและรับรู้ว่าอาจารย์ละสังขารแล้ว อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ที่มาของชื่อหลวงพ่อกบ ชั่วชีวิตของหลวงพ่อกบท่านไม่เคยบอกว่าชื่ออะไร มาจากไหน เป็นลูกเต้าเหล่าใคร เกิดเมื่อไหร่ บวชเมื่อไหร่ ใครเป็นพระอุปัชฌาย์ ลูกศิษย์ลูกหาจึงต้องหาชื่อมาเรียกกันไปต่างๆนานาเช่น หลวงพ่อใหญ่บ้าง หลวงพ่อเฉยๆบ้าง วันหนึ่งฝนตกหนักฟ้าผ่าเสียงดัง และลมพายุพัดแรงมากจนกุฏิสั่นคลอย ชาวบ้านและลูกศิษย์กลัวกุฏิพัง ชวนท่านหนี ท่านบอกว่า มึงกลัวอะไรกัน เดี๋ยวก็หยุดตกแล้ว พักเดียวฝนหยุดจริงๆและมีเสียงกบร้องดังลั่นทุ่งนาชาวบ้านและลูกศิษย์ดีใจพากันไปจับกบมาแกงกินแต่ไม่เจอสักตัวเดียวหลวงพ่อเลยอาสาไปจับมาให้เองปรากฏว่าจับมาเต็มส่งให้ไปทำกินกันและท่านกำชับว่ากินไม่หมดให้เอาไปปล่อยอย่าให้เหลือ แต่มีชาวบ้านและลูกศิษย์บางคนแอบใส่ไหซ่อนไว้รุ่งเช้ามาดูกลายเป็นใบสแกและใบไม้อื่นๆอีกมากมายสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนต่างขนานนามของท่านว่าหลวงพ่อกบด้วยเหตุนี้ แต่ในบรรดาลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ได้รับการสอนธรรมะมักจะเรียกท่านว่าสมเด็จพระบรมครูหมายถึงครูคนแรกในการสอนวิปัสสนากรรมฐาน แต่ภายหลังกลายมาเป็นสมเด็จพระบรมครูหลวงพ่อเขาสาริกาหรือหลวงพ่อเขาสาริกาแต่คนทั่วไปมักเรียกท่านว่าหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาจนทุกวันนี้ ปริศนาธรรมทองหนึ่งบนกุฏิหลังใหม่ลูกศิษย์นำระฆังทองเหลืองมาถวายหลวงพ่อกบหลายใบวันดีคืนดีท่านก็ลุกขึ้นมาตีระฆังเสียงดังกังวาน และตะโกนว่าทองหนึ่ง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 และท่านชอบเขียนเลขหนึ่งคือเครื่องหมายบวกตามข้าวของเครื่องใช้จนเปื่อยไปหมด เคยมีลูกศิษย์ถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะทองหนึ่งคืออะไรเจ้าคะท่านหันมาตอบว่าหนึ่งคือหนึ่งไม่มีสองเปรียบเสมือนทองยังไงก็เป็นทองวันยังค่ำหมายถึงธรรมะหรือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่หนึ่งในโลกไม่ว่าการเวลาผ่านพ้นไปเท่าใดก็ยังคงเป็นที่หนึ่งเสมอนั่นเอง คำว่าทองหนึ่งมีหลายคนแปลความหมายผิดเพี้ยนคิดว่าเป็นคาถาประจำตัวของท่านจริงๆแล้วเป็นปริศนาธรรมของหลวงพ่อกบข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากหลวงพ่อชื้น อริยธรรมโมวัดปฐมเทศนาอรัญวาสี จังหวัดชัยนาทศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกบและศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกับหลวงพ่อโอภาสีผู้บูชาไฟเผากิเลส อาสรมบางมดฝั่งธนบุรีซึ่งมีการเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่ลูกศิษย์สายเดียวกัน ปาฏิหาริย์แห่งอภิญญา หลวงพ่อกบท่านเป็นพระอภิญญาอุดมไปด้วยอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์และอภินิหารมากมายวันหนึ่งท่านเห็นลูกศิษย์ของท่านเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อแน่ชัดกำลังนั่งทุกข์ใจเพราะมีปัญหาทางครอบครัวทำกิจการขาดทุนสิ้นเนื้อประดาตัวหนี้สินท่วมหัวท่านก็พูดว่าเฮ้ยมึงจะเป็นอะไรนักหนาวะอีกแค่หมดตัวแค่นี้ไม่ถึงตายดอกเงินทองมันของนอกกายไม่ตายหาไม่ได้ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันแล้วกันกูแนะนำให้มึงขึ้นไปทำมาหากินแถวภาคเหนือแล้วจะรวยสิ้นคำหลวงพ่อท่านก็หันหลังไปนั่งท่องคำว่าทองหนึ่งทองหนึ่ง ต่อไม่พูดอะไรอีกเลย ลูกศิษย์คนดังกล่าวพอได้ฟังก็ก้มกราบแทบเท้าท่าน ขอตัวกลับบ้านไปปรึกษาครอบครัวแล้วตัดสินใจขายบ้านและที่ดินย้ายไปปักหลักค้าขายที่จังหวัดเชียงใหม่ เวลาผ่านไปหนึ่งปี เหลือเชื่อชดใช้หนี้สินได้หมดและกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยกลายเป็นพ่อเลี้ยงเมืองเหนือ หลังกิจการเข้าที่เข้าทางแล้ว ลูกศิษย์ก็พาครอบครัวมากราบท่านที่วัดเขาสาริกา โดยถือชโลมใส่ลำไยลิ้นจี่มาถวายท่าน พะรุงพะรังไปหมด ท่านเหลือบเห็นเข้าก็หัวเราะบอกว่าเอ้า ไอ้พ่อเลี้ยงเมืองเหนือมันมาหากูว่ะ เอาใครอยากกินลำไยลิ้นจี่เอาไปแบ่งกัน เหลือให้กูสองสามลูกก็พอ ปรากฏว่าหวยงวดนั้นออกรางวัลเลขท้ายสองสามอย่างน่าอัศจรรย์จนเป็นที่ฮือฮาในยุคนั้น สอนธรรมะช่างเขาช่างมัน หลวงพ่อกบท่านชอบสอนปริศนาธรรมให้ลูกศิษย์และคนใกล้ชิดไปขบคิดกันเอาเอง อย่างเช่นวันหนึ่งท่านหยิบเขาควายและหัวมันมานั่งชั่งกิโล แล้วนั่งมองซ้ายมองขวา หยิบแล้วหยิบอีกอยู่อย่างนั้นจนลูกศิษย์เห็นเข้าถามว่าหลวงพ่อทำอะไร ท่านก็ตอบว่ากูกำลังชั่งเขา ช่างมันอยู่เว้ย อย่ามากวนใจ ลูกศิษย์ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าที่ท่านกำลังสอนธรรมะพวกเราอยู่แน่ๆ โดยการกระทำของท่านน่าจะหมายถึงการให้รู้จักปล่อยวางเดินตามทางสายกลาง ไม่ยึดติดด้านใดด้านหนึ่ง เพราะเป็นตัวถ่วงในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานและการพิจารณาลดกิเลสนั่นเอง อัศจรรย์ละสังขารไปแล้วยังปรากฏกายได้ เรื่องนี้ได้รับการถ่ายทอดจากแม่ชีคนหนึ่ง ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว บนวัดปฐมเทศนาอรัญญาวสี อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ราวก่อนเข้าพรรษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยนั้นหลวงพ่อชื้นเจ้าอาวาสยังไม่มรณภาพ ทางวัดได้จัดงานขึ้นโดยมีคณะศิษย์เก่าและใหม่หลายพันคนมาร่วมงานแน่นขนาด ศาลาหลังใหญ่บนเขาพอง ระหว่างมีพิธีสวดเพื่อถวายจตุปัจจัยถ่ายทานแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แม่ชีเกิดปวดท้องไปเข้าห้องน้ำที่ศาลาเล็กด้านหลังศาลาใหญ่ พอเสร็จธุระออกมา เห็นพระภิกษุชรา นุ่งห่มจีวร สีกรักเก่าคร่ำคระ นั่งอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อนข้างศาลาหนึ่งรูป แม่ชีถามว่า หลวงพ่อเจ้าคะ นิมนต์ไปศาลาใหญ่ดีกว่าเจ้าค่ะ แต่พระภิกษุชราไม่ไป บอกเพียงว่าข้ามาดูเฉยๆ ว่างานเรียบร้อยดีไหม เดี๋ยวก็ไปแล้ว แม่ชีก็ไม่ได้คิดอะไร ทิ้งท่านนั่งอยู่รูปเดียว รีบเข้าไปร่วมพิธีในศาลาใหญ่จนเสร็จพิธีออกมา มองหาพระภิกษุชราก็ไม่เห็นแล้ว ถามใครก็ไม่มีใครรู้ จนแม่ชีด้วยกันถามว่าหาใครอยู่หรือ จนเล่าเรื่องราวให้ฟัง สร้างความสงสัยให้ทุกคนว่าภิกษุชรามาจากไหน จนกระทั่งแม่ชีเหลือบไปเห็นรูป ถ่ายหลวงพ่อกบประดิษฐานที่โต๊ะหมู่บูชาถึงกับเข่าอ่อน ยืนยันว่าพระภิกษุชราที่ตามหากันอยู่คือพระในรูปนั่นเอง พอหลวงพ่อคืนทราบเรื่องเขาก็หัวเราะบอกว่าหลวงพ่อเขาสาริกาท่านเป็นห่วงลูกศิษย์เลยแวะมาดูไม่มีอะไรหรอกวันหลังเดี๋ยวท่านก็มาใหม่เรื่องปาฏิหาริย์นี้ถูกเล่าขานในหมู่ลูกศิษย์สมัยนั้นมากจนหลวงพ่อชื้นต้องเฉลยว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะหลวงพ่อกบท่านเป็นพระอภิญญามีกายและจิตเป็นทิพย์สามารถไปไหนมาไหนได้ทั้งสามโลกแม้สังขารหรือกายเนื้อท่านจะไม่อยู่ในโลกแล้วแต่จิตยังสำแดงอิทธิฤทธิ์ได้จึงปรากฏกายให้เห็นได้เหมือนหลวงพ่อโอภาสี อาสลมบางมดฝั่งธนบุรี วัตถุมงคลของหลวงพ่อกบหลวงพ่อกบเป็นพระที่แปลกชั่วชีวิตท่านไม่เคยสร้างวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังให้ชาวบูชาเหมือนเกจิอาจารย์รูปอื่นยกเว้นท่านจะทำแจกลูกศิษย์ใกล้ชิดและผู้ศรัทธาไม่กี่คนซึ่งมีจำนวนน้อยและเป็นวัตถุที่หาไม่ยากในท้องถิ่นหลายคนอาจไม่เคยมีโอกาสได้เห็นและนึกไม่ถึงตามคำกล่าวที่ว่า มีเงินมีทองใช่ว่าจะครอบครองของดีกันได้ง่ายๆ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ